โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกคันนี้นะ ก็โมเองอะครับไม่อยากโม นี่นะก็ท่อกับ BBR นะครับ อันนี้ก็ทำเองนะ นี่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  นี่โอ้โห จ้าปะล่ะ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ รถเข่งก็ไล่เบา โชคไทโย ดุมเขียวนะ ไปลองเดี๋ยวไปลอง ลุมลงมาวะ เดี๋ยว เนี่ย มานี่มานี่ โอ้โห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 โคตรแรงลูกเดิมมันเนี่ย เดี๋ยวทำลูกก่อน53นะ53ลอง หลายสี่ดูเนาะใครจะ สู้ใครได้บ้าง มา แดกครับ อ๋อ ยังไงอ่ะ แดกกระเป๋าโอ้โอ้ชนชนชนโอ้โอ้โอ้โหเฮ้ย ชนแต่ก็แดกนะครับ โอ้โห53นะเนี่ยเฮ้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 ย ยังไงอ่ะ ยังไงดีอ่ะ ยังไง เฮ้ยโอ้โหโดนแดกครับ ยกคันเร่งเฉย แรงจริงกันนะ สายชิงนะครับผมนี่นี่นี่ มา66แน่เลยพวกเนี้ย สู้ใครได้มาวะข้าง3อันนี้จะ66อ่ะ เนี่ยข้างหน้าหน้า66นะ อันนี้56อ่ะ โอ้โห เดี๋ยว66แดกนั่งเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบก็กดไลค์ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ